เอาละครับพบในเกมของ Zone โฟร์ Extreme กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ซึ่งในวันนี้ก็เป็นการขุดนะ ซึ่งอ่าประมาณรอบก่อนๆใช่ไหมผมขุดแล้วผมใช้สว่านใหม่ครับสองหัว สามหัวใช่ปะแต่รอบนี้ครับผมจะมาลองทดสอบโดยการใช้ สว่านเพียงแค่หนึ่งหัวครับ อ่าแต่เป็นสว่านใหม่นะไม่ใช่สว่านนี้นะครับ เราจะลองขุดกันดูนะว่าจะได้ของดีๆหรือเซตดีๆไหมนะครับ อ่าผมอาจจะเพิ่มหน่อยไหมเพิ่ม คืออันนี้มัน ปกติผมโดนสามชั่วโมงเอาสามชั่วโมงเลยอ่ะสามชั่วโมง อ่าจะได้ไม่แบบ ไม่ดูแบบแตกต่างเกินไปนะครับโอเค เดี๋ยวเรามา เอามาดูนะครับ ผมแลกก่อนนะเราต้องมาแลกนะครับที่ เอ บี ซี มิชมิไอไมเคิลชไนเดอร์นะครับนี่มาเลย มาแลกก่อนนะ นี่ อ่ะผมเปิดยังวะมันแลกได้ยัง มันจะแลกได้เลยปะ หนึ่งหัว อันนี้บัง ไปบัง แลกไม่ได้ต้องเปิดก่อนนะครับ อ่ะเราเปิดก่อนนะใครแลกไปซื้อมาเราแลกไม่ได้ก็ต้องเปิดนะครับนี่ มันจะเป็นแพ็คนะเรากดมาปุ๊บมันจะกลายเป็นสิบอันนะครับ ทีนี้เราจะแลกได้ครับ อ่ะ ออกไปไหนละเลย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  แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค สามอันฮะ มันก็สามอันอยู่แล้วประมาณสามชั่วโมงนะครับมา ลองมาขุดกันดูแล้วกันนะสำหรับสว่าน ตัวนี้ครับ ปื้อเพื่อให้ แล้วเก็บของตกปลาก่อนแล้วกันนะ ของตกปงตกปลาก่อนครับให้เรียบร้อย ปึ๊บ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  เก็บให้หมดนะอันนี้ เปิดหงเปิดหอยเก็บให้หมดนะครับ มา เราลองดูนะครับจุดที่ผมจะขุดตรงนี้เลยนะรอบก่อนๆนี่ของดีมาบึ้มเลย นะครับ แต่ผมแนะนำถ้าใครจะขุดสว่านเก่านะครับเนี่ย ผมแนะนำเลยสว่านใหม่ดีที่สุด กัดฟันนิดหน่อยเองนะครับ ของในนี้ดีหมดเลยนะ เอาเวลาผมได้มาหมดแล้วแต่ผมขายหมดแล้วเห็นไหมเงินเอ็มขึ้นขึ้นแบบคือมันคุ้มอะถ้าได้อะ เออเพราะว่ามีคนซื้ออยู่แล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยขุดนะครับไว้ อ่าสามชั่วโมงนะแล้วก็ ขุดเสร็จครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเนาะว่าได้อะไรบ้างนะครับ โอเคงั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปตอนที่ขุดเสร็จเลยละกันนะ อ่าเดี๋ยวผมปล่อยขุดไปอย่างนี้แหละครับ เอาละครับ หลังจากที่ผมนะครับ ปล่อยขุดไว้ สาม ชั่วโมงเนาะ เรามาดูผลประกอบการหรือว่า หลังจากที่ขุดเสร็จแล้วกันนะครับ ว่าได้อะไรบ้างเนาะ อืม เอาจริงๆนะ ผมว่าหนึ่งหัว ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ เออ นะ หนึ่งหัวไม่ค่อยคุ้ม มันได้ตรงแค่ใบ ใบตั๋วแล้ว อี พี อี พี ก็ได้เยอะ มันก็ปกติแหละครับ แต่ถ้าคูณสองทีผมว่าต้องไป เล่นสองหัวไม่ก็สามหัวว่ะ สว่านใหม่นะ คือมันได้แค่ใบนี้ มัน มัน มันไม่ได้เซตอื่นเลยครับ มันไม่ได้แบบเป็นของเป็นเซตเลยนะ แล้วก็ได้ของพวกนี้แหละ ลูกแก้วนี่ครับ สองสีเนาะ อืม ได้ประมาณเนี้ย แล้วก็ได้ นี่แหละ ใบตีบวก ครับ ถ้าถามผมนะ ผมว่าแนะนำไปใช้สองหัว ดีสุดคือสามหัวเลยนะครับ เอ๊ะ คลิปนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยละกันนะครับ เจอกันคลิปหน้าเป็นไหนอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เป็นใจผมด้วยนะ การทำคลิปต่อไปนะครับ แล้ววันนี้เจอกันครับ ไปแล้วฮะ บ๊ายบายครับผม